สวัสดีครับพระตกรเฮฮานะกองวันนี้ดีดัยเสร็จรับรองว่าถูกใจหนุ่มๆแน่ครับเพราะว่าพระต่อจะพาไปดูกันถ่ายทำเอ็มวีเพลงใหม่ของสาววงชูครับหกคนหกแบบรับรองเอาไปไปถ่ายวงชูครับเอ็มวีครับยังเข้าไม่ได้นั่งรอก่อนนะคะเขาแต่งตัวอยู่เอาแต่งตัวนั่งนี่ครับครับขอบคุณครับพี่ครับฮะก็เรามีจัญญาบันครับผมก็นั่งรอก่อนเนาะเออไม่ต้องรีไปให้เข้าเหรอ ไม่ให้เข้าห้องแต่งตัวเหรอห้ามพอต่อไม่ได้รับสาวมังชูจ๋าไอ้ท่านงูไอ้ท่านงูพี่กิ่งไม้ห้องแต่งตัวจ๋าพี่มาแล้วไม่ใช่สาวมังชูจ๋าพี่มาแล้วห้องแต่งตัวอะไหนอะไม่เห็นอยู่เลยอะ เห็นวงชูมาเข้ามาได้ไงครับพี่ก็ยังไม่ให้เข้าเลยใช่ห้ามกายที่ได้แต่ใจที่ปรารถนาจะมาพี่วงชูนี่แล้วใครบอกแต่งตัวอยู่อะไม่แล้วแต่งแล้วหรอแต่อรอบได้ไหมไม่ได้ เดี๋ยวพี่ชาติผมเหนื่อย MV เพลงนี้ขอชื่อเพลงก่อนชื่อว่าชื่ออยากจีบคนโสดค่ะมันคล้ายๆชื่อเพลงของวงแวมใช่เพราะว่าเป็นเพลงที่แบบเอามาเล่นคู่กันค่ะอ๋อเป็นพ่อแง่แม่งก่อนนี่ใช่เหมือนเพลงเขาจะร้องประมาณว่าเอ๊ะชื่อโสดมาจีบฉันหน่อยโสดโปรดจีบแต่ของเราชื่ออยากจีบคนโสดค่ะเราเป็นผู้หญิงใส่ใส่แววแววน่ารักไม่แรงเลยคนโสดไม่เอามาชิ่ในวงนี้โสดกี่คนนะโสดทุกคน โอเคเดี๋ยวไปดูเขาถ่ายกันดีกว่าครับตอนนี้รู้สึกว่าทุกคนพร้อมมากแล้วสีหน้าที่เขาจะถ่ายเนี่ยนะฮะก็คือสีี้เข้าต้มครับผมสวัสดีครับคือเมื่อกี้นะสามคนในนั้นเนี่ยแต่งหน้าอย่างอาจริงจังอีกสองคนเนี่ยอยู่ในนั้นแล้ว่ายเรียบร้อยแล้วแล้วหนูทําอะไรคะหนูก็กินอย่างจริงจังคับพี่ชุดเนี่ยนะคะยืนนิดนึงค่ะชุดเนี่ยมันจะมีส่วนคองวัต อโอ้อาใหม่หน <c oughs> ึ่งสองสอันหนึสอาแล้วค่ะคือทุกคนน่ะทุกคนแบบว่ากลัวแบบมันมีหน้าท้องอะไรอย่างเงี้ย <c oughs> แล้วเราไนีแบบว่ากินเต็มที่มากเลยนะไม่ของอย่างนี้เขาสวยจากภายในพี่เขาต้องมั่นใจก่อนม<อ>ั่บบนใจปุ๊บก,ก็ชนะเลิย ก็มีแบบว่าถ่ายลายซิง์อะไรงเงี้ยค่ะก็มีสิง์เล็กๆน้อยๆมีเต้นนิดหน่อยอะไรอย่างงี้แล้วก็ทําความคุ้นเคยกับพระเอกของเราพระเอกของคุณคือแมวค่ะต้องมีแมวในนั้นเลยเป็นแมวเปอร์เซียซึ่งก็เป็นเป็นพระเอกที่เรารู้สึกว่าเป็น เป็นเพศที่แปลกมากเพราะโดยปกติเนี่ยเอาแบบผู้ชายเอาแบบใครมาอย่างเงี้ยคือทุกคนจะแบบว่าเอ้ยให้เขสนใจแต่เนี้ยคือสนมากดื้อมากค่ะคือเราต้องแบบควบคุมแล้วก็ขนเยอะมากาคือแบบว่าแค่แบบอุ้มนิดหน่อยก็สุดใช่ค่ะจริงๆแล้วอย่างที่บอกครับผมว่าเพลงนี้เนี่ยทำนองเมโลดี้เนี่ยเหมือนกับของวงแวมแต่ว่าเนื้อหายี่คนละแบบเลย ของฝั่งเราจะเอาอะไรไปสู้เขาเออเราขายความสดใสค่ะความสดใสคุณนกขายอะไรขายสดใสเซ็กซี่แล้วก็ทรงผมเดินค่ะอันนี้เป็นะเรื่องจริงขายความสดค่ะสดนะคะปสดจีบเอ้ยทำไมต้องจีบกคนสดสิใช่ไหมสดใช่ลาฝากกันด้วยแล้วกันฮะรับรองว่าคุ้มอ่ะจุใจอ่ะเอ็มบีเพลงนี้มาตอดลาไปพร้อมกับความฟินของผู้ชมแล้วนะครับสวัสดีครับ